ไม่ใช่อะไรรับบทนางแบกเอามาทำคอนเทนต์เพื่อเรียกกระแสให้ตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยมีความสำคัญนู่นนี่นั่นนะคะนะเอาตรงๆนะถ้าป้าจะเป็นอย่างเงี้ยนะ ป้าก็ต้องรับสิ่งที่หนูพูดให้ได้ ก็ไม่ใช่เพราะตั้มหรอกทุกอย่างเนี่ยนะ ถามว่าตำรวจเนี่ยต้องเอาฮอขึ้นเนี่ยก็ไม่ใช่เพราะตั้มแนะนำให้ชัยพลเข้าไปมีอีกหลายเรื่องที่จะต้องพูดนะคะแต่หนูบอกเลยว่าป้าขึ้นมาเองนะ ป้าพฤติกรรมป้าเนี่ยนะคะมันเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะ โดยเฉพาะกับคนที่ เห็นต่าง จะต้องฟังเขาแล้วหยิบไปเพื่อที่จะบิดเรื่อง นะฝากถึงหนิงความจริงความจริงใจจริงของคนทำงานดิฉันไม่ได้พูดถึงเรื่องการที่ตั้มทำงานถามหน่อยถ้าป้าจะตั้งประเด็นนี้ขึ้นมาฝากถึงหนูหนูก็จะฝากถึงป้าเหมือนกันว่าการเรียนกฎหมายจบมาเป็นทนายเนี่ย นะเขาสอนให้เดินสายหาสื่อเหรอคะเขาสอนให้นัดสื่อเพื่อที่จะแถลงข่าวเหรอคะเขาสอนให้สู้กันทางสื่อเหรอคะ ใช้วิธีการโจมตีฝั่งตรงข้ามโดยการออกสื่อเหรอคะไม่ได้สู้ในศาลเหรอคะ การจริงใจของเขาเนี่ยควรจะอยู่ภายใต้การทำงานของทนายทั่วไปนะคะถูกไหมคะความจริงใจคือจะต้องวางแผนอะไรขนาดนั้นนะคะแผนของการเป็นทนายคือสู้ในศาลไม่ใช่เดินสายแบบนี้ไม่ใช่เหรอคะนี่คือสิ่งที่ป้า ฝากถึงหนูหนูก็จะมาตอบป้าว่าสิ่งที่ป้าพูดมันถูกต้องหรือไม่ความจริงใจของป้าสู้โดยการใช้วิธีการแบบนี้เหรอคะก็สมควรแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นนะไม่แปลกหรอกค่ะเหลี่ยมจัดก็นู่นแหละค่ะ นะ สื่อโดนหลอกใช้ไม่รู้จะกี่ครั้งกี่หนถูกไหมคะวิธีการคือสู้ผ่านสื่อ จริงไหมคะหนึ่งยิงปืนนัดเดียวได้นกหลายตัวใช้วิธีการเนี่ยกดดันฝั่งตรงข้ามถูกไหมคะสอง โปรโมตตัวเองไปในตัว ถูกไหมคะ ถามว่าทนายตั้มสู้ในศาลน่ะทำหรือยังนัดสื่อตลอด จริงไหม ไม่มีหนำซ้ำไม่ได้จบแค่นั้นนะความจริงใจของทนายที่สู้ให้ลูกความคือไปรัฐสภาสร้างแต่ความเดือดร้อนหรือเปล่า ทำให้ชัยพลโดนมองว่ายังไงจริงไหมถามว่าทนายในบริบทที่หนูพูดคือถ้าลำพังสองคนผัวเมียมันคิดเองไม่ได้นี่คือบริบทที่หนูนำเสนอ และหนูบอกเลยว่าถ้าหนูจะโทษทนายตั้มก็ไม่ผิด หรือไม่จริง หนูอยู่ ในคอนเทนต์ของหนูในการนำเสนอป้าก็รับบทนางแบกกระโดดมาฝากถึงตลอด หนูก็ไม่ฝากถึงป้าแต่หนูจะตอบให้ป้าเข้าใจในบริบทที่ป้าหยิบมาพูดหนูไม่ได้พูดแบบที่ป้าพยายามจะสื่อออกไปพยายามจะยกตัวเองขึ้นมานะดังไม่ได้หรอกป้าดังได้แค่นี้แหละดังด้วยสันดานแบบนี้แหละไม่ได้ดังด้วยอะไรหรอกดังด้วยสันดานที่หยิบมาทุกเรื่องทั้งที่มันไม่ได้เป็นประเด็นที่ต้องมาหยิบมาขยายเจ็บปวดแสดงเก่งถามว่ากูพูดอะไรผิดวะ แล้วเป็นอะไร เป็นอะไร ฉันพูดหลายหนแล้วก็ใครใช้ให้ขึ้นมาพูดล่ะ คนอื่นเขาเข้าใจกันหมดแหละ ใครใช้ให้ขึ้นมาพูด และฟังนะคะ นี่คือข้อเท็จจริง และไม่ได้ขึ้นมาด่าป้า ในเมื่อป้าฝากถึงหนูทั้งๆที่ไม่ควรจะฝากนะ แต่มันคือ step และสไตล์ใช่ไหมคะ step และสไตล์เทพอย่างป้านะ ไม่รู้สึกรู้สาอะไรละค่ะ สิ่งที่หนูพูดอะหนูรู้ แต่อยากจะบอกป้าว่า คนเขาเริ่มเห็นแล้วว่าสิ่งที่ป้าเป็นคืออะไร ใครใช้ให้มาพูด ทั้งๆที่หนูไม่ได้พูดอะไรทำให้มันแบบรู้สึกจะต้องเจ็บปวดอะไรขนาดนั้น ความจริงใจของการทำงานเป็นทนายต้องสู้ในศาลค่ะ เป็นทนายถ้าจริงใจกับลูกความต้องสู้ในศาลจริงใจเหรอออกมากัดชัยพลฉ่ำเหมือนที่ป้าทำเนี่ยจริงใจเหรอจริงใจมันต้องอยู่ตลอดไปค่ะ อะไรก็ตามแต่ไม่ควรเอามานั่งพูดหรือกระแนะกระแหนเหน็บแนม ก็ไม่แปลกที่คนอย่างชัยพลจะเหน็บแนมกลับถูกไหมคะ ถูกไหม คนระดับสูงถ้าตัวเองจะสูงแบบมาจริงใจขนาดนั้นในเมื่อปากยังไม่อยู่สุขแบบเนี้ย ไม่แปลกหรอกที่คนที่เขาจะฝากกลับไปอ่ะนะ และสิ่งที่หนูพูดหนูไม่ได้มาอวยชัยพลหนูพูดถึงสันดานชัยพล ด้วยซ้ำไป แต่ป้าก็ยังจะหยิบไปเจ็บปวด คนดีในคดีดังอ่ะหนูพูดมานานแล้วค่ะ นะคนดีในคดีดังหนูพูดมานานแล้วหนูพูดนิดเดียวเองนะคะ แต่ป้าเอาไปขยายความโดยรับบทนางแบก ฉันพูดมาหลายครั้งแล้วก็ใช่ไงพูดหลายครั้งก็ควรจะเงียบปากได้แล้ว จะอวยยศตัวเองไปถึงไหน เป็นทนายต้องสู้ในศาลค่ะ ไม่ใช่พาลูกความเดินสายแบบนั้น นะสตชต้องเอาเฮลิคอปเตอร์ขึ้นเนี่ยนะเที่ยวละ200,000เนี่ยก็ไม่ใช่เพราะตั้มเหรอคะหรือไม่ใช่เพราะทีมงานป้าเหรอคะที่วางแผนอะฮะงบประมาณแผ่นดินเสียไปเปล่าๆโดยการเอาชัยพลขึ้นฮอกลับมาเนี่ย ถูกไหมคะ เดินสายไปรัฐสภาอย่างเงี้ยเป็นต้น ทนายอะไรวะ นะไปขอร้องศาลว่าอย่าเพิ่งออกหมายจับ สู้แบบนี้เหรอคะ นี่คือแผนงานเหรอคะเรียนจบทนายมาทำไมไม่เรียน PR นิเทศมาล่ะพี่ ฮะพี่ตั้มเรียน PR ไปเลยนะแต่ในเมื่อคุณมีคำนำหน้าว่าทนายอะนะคะ สิ่งที่ป้าออกมาพูดมาขยายความเนี่ยป้าพลาดนะคะ ไม่ใช่ว่าหนูหงอหรือว่าอะไรนะหนูบอกไปหลายครั้งแล้วว่าหนูไม่อยากยุ่ง แต่ในเมื่อยิ่งไม่อยากยุ่งป้ายิ่งขึ้นหน้าน่ะ ขึ้นหน้าปานซิวในด่ากันนะ ฝากเก่ง
ที่ว่าเป็นจำเลยสังคมต้องถามว่าใครเป็นคนเอาตำแหน่งนั้นให้ก็ต้องไปถามผู้มอบตำแหน่งนะครับตำรวจเราคงตอบไม่ได้
ตั้งใจฟังสิ่งที่หนูพูดนะ แล้วตั้งใจฟังสิ่งที่คุณป้าออกขึ้นมาฝากถึงหนูนะคะ สิ่งที่หนูพูดในไลฟ์ล่าสุดทุกคนฟังนะคะ นี่แกตัดมาแค่นี้นะคะ แล้วแกก็มาขยายความอวยยศตัวเองนะในการทำหน้าที่ด้วยความจริงใจ blah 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 ซึ่งกูพูดในส่วนของสันดานชัยพลด้วยซ้ำไปนะ กับการที่มีคนดังพาไปเดินสายแบบนั้น อุตส่าห์พูดแบบอ้อมแล้วนะ แต่ป้าก็หยิบมาขยายความ เพราะฉะนั้นก็สันดานที่ป้าส่งมาถึงหนูเนี่ยนะหนูก็จะตอบแบบตรงไปตรงมาว่าหนูตั้งคำถามกลับไปว่าป้าขึ้นมาเนี่ย ป้าคิดหรือยัง ป้าคิดดีแล้วหรือยัง หรือป้าไม่รู้สึกรู้สาอะไรคือฉันต้องรับบทนางแบกและอวยยศตัวเอง ทั้งที่พลาดมากนะ ในเมื่อคุณพูดหลายครั้งแล้วจะพูดทำเหี้ยอะไรนักหนา จริงไหม พูดเพื่อโปรโมตตัวเองพูดเพื่อคอนเทนต์ไง นะแต่อันนั้นเกาะอันนี้เอามาบิด บิด รับบทนางแบกแล้วบิด เนี่ยคือบริบทที่หนูพูดฟังนะคะ
สิ่งที่อยากจะบอก ลำพังตัวชัยพลเองนะถ้าอยู่เฉยๆนะไม่ไปตามสิ่งที่ไอ้พวกคนดังทั้งหลายเขาเข้ามาหานะ ลำพังตัวชัยพลสมพรเองอ่ะจะมีปัญญาคิดไหมว่ากูจะต้องไปสตช ไปเพื่อจ้องตากับผบ.ตร. คุณคิดว่าสองคนนั้นมันจะคิดได้ไหมมันจะกล้าไหม อ่ะถ้าตัวสองคนนี้นะไม่เหลิงไม่บ้าไม่บ้าจี้ตามไอ้คนดังทั้งหลายแหล่เนี่ยด้วยความที่ต้องโทษตัวเองด้วยหนึ่งนะคะถ้าทำเหมือนคดีอื่นๆก็คืออยู่ในส่วนที่เชื่อมั่นตัวเองก็คือไม่ต้องดิ้นรนนะคะเพราะว่าดิ้นรนเกินก็ทำให้เป็นพิรุธ ถูกไหมคะและหนึ่งทำให้คนเขาหมั่นไส้ ไปนั่งจ้องตาตำรวจไปนั่งตั้งคำถามซึ่งไม่มีใครเขาทำกัน นะคะถูกไหมใครคิดเห็นประการใดคะไม่มีใครเขาทำกัน นะอันนี้คือไปนั่งจ้องตาในนั้นตรงนั้นนะคะแล้วพื้นที่ตรงนั้นไม่มีใครเขาทำนะคะไม่มีใครเขาไปนั่งตั้งคำถาม ในฐานะที่ตัวเองเนี่ยเป็นผู้ต้องสงสัยแบบนั้น อันดับแรกมึงเกิดความหมั่นไส้แน่ มันเกิดความคันแค้วแน่นอนกูบอกเลยถูกไหมมันกล้าเกินมันกลางเกินจึงทำส่งผลให้ชัยพลดูน่าเกลียดในหลายๆมุมตอนนั้นนะ มันเริ่มจากการที่แบบเหลิงบ้าจี้ตามคนดังที่พาไปไอ้นั่นก็ทำอะไรแบบ ถึงบอกว่าคนดังถ้าเข้าไปในคดีดังสรุปโดยรวมแม่งไปด้วยกันแล้วแม่งพาพังอ่ะ
นะแล้วตั้งใจฟังสิ่งที่หนูพูดทุกอย่างนะคะเจตนาของหนูหนูตั้งใจขึ้นมาฟาดตั้มเหรอไม่หนูพูดถึงสันดานชัยพลด้วยซ้ำไป นะคะแต่นางแบกเนี่ยเขาก็ต้องหยิบไปแล้วเขาก็เจ็บปวดฉันพูดไปหลายครั้งแล้ว ซึ่งกูอยากจะบอกเลยว่ามึงหลอนหรือเปล่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ตัวเองต้องคิดได้ว่าเอ้ยมันเกินกว่าที่ชาวบ้านปกติเขาจะเป็นกันถ้าเป็นคดีอื่นคุณเห็นไหมไม่มีใครเขาทำกันแบบนี้นะอันดับแรกไปนั่งจ้องตาเขาไปนั่งถามคำถามเขาในวันที่เขาแถลงความคืบหน้านะมันก็เลยเกิดความหมั่นไส้ในระดับหนึ่งแล้วหนึ่งนะคะก่อนที่จะไปถึงเรื่องพยานหลักฐานนะคะ ความหมั่นไส้เกิดไหมคะหนูถามหน่อย ในประวัติศาสตร์เราเนี่ยในคดีเราอ่ะมีใครไปนั่งจ้องตาตำรวจในวันแถลงข่าวไหมในฐานะที่ตัวเองเป็นเลยเอ้ยในฐานะที่ตัวเองเป็นผู้ต้องสงสัยมีไหมคะคดีนี้เป็นคดีแรก ไม่มีใครที่ แสดงพฤติกรรมแบบนั้นนะคะวันที่มีการขอมอบตัวสตชมันก็เกิดจากใครเกิดจากทนายดังแนะนำไอ้ลำพังตัวมันเองคิดได้เหรอถูกไหมมันก็ไม่ได้คิดได้มันก็ไม่กล้าที่จะทำแบบนั้นหรอกแต่มันมีด้วยความที่ตัวเองก็เป็นคนที่ พอตัวเก๋าเหมือนกันไง แล้วไปเจอคำแนะนำแบบนั้นก็จึงเกิดภาพเราเห็นกันนั่นแหละแต่ถามว่าลำพังเนี่ยสองคนนี้มันกล้าทำแบบนั้นไหมล่ะถ้าไม่มีคนแนะนำหรือไม่มีคน
อ่ะนะหนูพูดอะไรผิดไหมคะพี่ๆหนูพูดอะไรผิดไหม ถูกไหมหนูพูดอะไรผิดหรือเปล่าสิ่งที่ป้ายานฝากถึงนะคะนะตั้งใจฟังเหมือนกันนะคะแล้วอย่ามาเข้าข้างหนูเพียงเพราะว่ามาเกลียดใครหรืออะไรนะคือฟังด้วยใจเป็นธรรมจริงๆคือสิ่งที่หนูพูดหนูพูดใส่ร้ายหรือเปล่าคะ หรือหนูพูดผิดอะไรตรงไหนไหม หนูพูดถึงสันดานชัยพลกับสมพรด้วยซ้ำไปหนูพูดถึงบริบทของคนที่เป็นบ้านๆคนที่เป็นชาวบ้านแต่มีนิสัยอย่างชัยพลเนี่ยถ้าไม่มีคนแนะนำมันจะคิดได้ไหมว่ามันจะต้องไปสตช.มันจะคิดได้ไหมว่ามันต้องไปขอความเป็นธรรมที่ศาลมันจะคิดได้ไหมว่ามันต้องไปรัฐสภา ถูกไหมคะแล้วภาพเหล่านั้นป้ายานภูมิใจเหรอคะ ฮะการเป็นทนายเนี่ยจบมาเนี่ย สู้ในศาลสิคะจะเดินสายนี่คือการสู้แทนลูกความเหรอคะ จริงใจเหรอคะ ตอนหลังออกมาเหน็บมาแนมออกมาแฉเขาฉ่ำอ่ะจริงใจเหรอคะ ถูกไหมแล้วสิ่งที่ป้าหยิบมาพูดทุกคนฟังนะคะว่าสิ่งที่นางขึ้นมาพูดแล้วฝากถึงหนูเนี่ยคืออะไร สิ่งที่หนูพูดผิดตรงไหนคนดีในคดีดังอย่างวันที่มีการแถลงความคืบหน้าชัยพลคิดเองได้เหรอคะว่าจะเดินทางมานั่งฟังผบ.ตร.คนใหม่นะคะ จากรองผบ.ตร.ขึ้นมาเป็นผบ.ตร.ก็แถลงข่าวคดีนี้เลยอย่างสุวัฒน์แจ้งยอดสุขกับทีมงานนะมีโพเดียมตั้งแต่ผู้ต้องเขาเรียกอะไรผู้ต้องสงสัยในวันนั้นเดินทางมาเป็นหมู่คณะมีการเตรียมซีดีมามีการนู่นนี่นี่มันไม่ใช่เกิดจากคนพวกนี้เหรอคะและด้วยสันดานชัยพลนี่คือพฤติกรรมที่ดิฉันพูด ในเหตุการณ์ในไลฟ์เนี่ยมีแค่นั้น นะ ไม่ได้มีอะไรนอกเหนือไปกว่านั้นแต่ ป้ายานหยิบขึ้นมาฝากถึงหนู อวยยศตัวเองฉ่ำแต่อยากจะฝากบอกป้าอย่างหนึ่งว่าทนายควรสู้ในศาลความจริงใจที่ป้าพูดมาทั้งหมดมันคือคอนเทนต์จากปากป้า นะจริงใจจริงๆเหรอคะออกมาแซะฉ่ำเลยตัวทนายเองเนี่ยออกมากัดชัยพลฉ่ำเหมือนกันจริงไหมแล้วจะแปลกอะไรคนกลางอย่างชัยพลคนสถุนอย่างชัยพลคนกระเลวกระลาดอย่างชัยพลมันจะไม่สวนกับผู้ดีอย่างตั้มนั่งกัดมันอยู่อย่างนั้น หรือไม่จริงก็ไม่แปลกที่มันจะสวนกลับ ถูกไหมถ้าหนูจะขยายความหรือหยิบอะไรมาตอบใครหรือฝากถึงใครสักคนหนึ่งหนูจะไม่ทำแบบที่ป้าทำเพราะสิ่งที่หนูพูดมันไม่ได้เป็นเรื่องใส่ร้ายเลยแม้แต่น้อย นะมันคือความจริง และไม่ได้โทษ แต่พูดตามหลักความจริงว่าถามว่าสองผัวเมียมันคิดเองได้ไหมล่ะป้าจะเอามาฝากถึงหนูเนี่ยป้าฆ่าหลานนอกไส้ป้าหรือเปล่าแต่อย่างที่บอกนะป้าไม่ได้มีความจริงใจนะหนูดูแล้วหนูทบทวนแล้วค่ะหนูทบทวนแล้วว่าป้าไม่ได้จริงใจกับใครนะคะนะความจริงใจไม่ได้หมายความว่ามานั่งบอกรักใครหรือมานั่งเอาคอนเทนต์รักแบกรักแบกบิดรักแบกบิดรักแบกบิดใครไม่พูดถึงเราเราก็จะเอาเขามาพูดถึงฝากถึงนะนิดเดียวก็ไม่ได้ ทั้งที่เนื้อความทั้งหมดเขาไม่ได้พูดอะไรให้เสียหายเลย เขาพูดเรื่องจริง จะบอกว่าตั้มไม่ได้ขอเข้ามาก็ไม่ได้บอกว่ามันขอเข้ามาซะที่ไหนนะกูพูดเหรอ หนูพูดเหรอคะป้าว่าอุ้ยตั้มมาขอทำคดี ฉันบอกว่าคนการเข้ามาของคนนะดีในคดีดังมันคือการนำ แนะนำชี้นำไม่ใช่เหรอคะสิ่งที่หนูพูดหนูบอกแล้วว่าทนายตั้มอาสาเข้ามาหนูพูดเหรอป้าแต่ป้าเอาไปพูดว่าตั้มไม่ได้ขอเข้ามาทำคดีตั้มไม่ได้ขอเข้ามาทำแล้วสิ่งที่อีหนิงมันพูดเหรอว่าตั้มขอเข้ามา แล้วป้าเอาไปพูดอะไร หนูพูดเหรอคะว่าตั้มขอเข้ามาตั้มไม่ได้ขอเข้ามาทำคดีในฐานะทนายแต่ตั้มลงมาไขว้กับอัจฉริยะเกี่ยวกับกรณีที่อัจฉริยะเปิดภาพศพเด็ก ตั้มกระโดดลงมาสู้กับอัจฉริยะนะคะไม่ได้มาทำคดีค่ะแต่มาไขว้กับอัจฉริยะใช่หรือไม่นะหลังจากนั้นชัยพลเห็นฝีไม้ลายมือนะ ของการที่จะนำพาฉันสู่ดินสู่ดาวหรือเปล่า นะหรือหนูอาจจะเข้าใจผิดอีกหรือเปล่าก็อธิบายได้นะคะแต่ป้าในเมื่อป้าฝากถึงหนูนอกเรื่องที่หนูพูดอ่ะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตนะคะนางแบกอย่างป้าเนี่ยต้องเอาข้อเท็จจริงมานั่งคุยกันสิ่งที่หนูพูดหนูพูดผิดตรงไหนนะหนูพูดถึงสันดานชัยพลความเกลียดชังความหมั่นไส้ มันเกิดจากพฤติกรรมของชัยพลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นลำพังสองคนผัวเมียมันคิดเองไม่ได้หรอกมันมีผู้รู้แนะนำแล้วถามหน่อยถ้าเป็นทนายคนอื่นเขาจะแนะนำให้ทำแบบที่ตั้มแนะนำไหมล่ะ สร้างความเสียหายให้รัฐไหมนั่นน่ะ ไอความจริงใจของป้ากับทีมงานที่คนเขาไม่เห็นด้วยกับป้าเนี่ยมีแต่ป้าคนเดียวที่อยู่ในทีมงานนั้นน่ะอวยยศตัวเองฉ่ำก็แสดงว่าสำนักงานนี้แม่งใช้ไม่ได้เอา FC มาทำงานแทนเนี่ยแม่ง มึงคิดดูดิเจ้าสำนักถึงอยู่ในคุกนั่นไง นะ หนูตอกไปกี่เรื่องแล้วล่ะ ในการฝากถึงหนูอะ ก็หนูบอกแล้วหนูไม่อยากยุ่งแล้วหนูพูดแค่เนี้ยป้าหยิบมาพูดเป็นเรื่องเป็นราวอวยยศตัวเองใครใช้ ทั้งที่หนูไม่ได้พูดเลยว่าตั้มขอทำคดีหนูพูดเหรอแต่ป้ามาขยายความว่าตั้มไม่ได้ขอดิฉันพูดมาหลายครั้งแล้วดิฉันพูดมาหลายครั้งก็ใช่ไงมึงพูดหลายครั้งแล้วไงแต่ถามว่าสิ่งที่หนูพูดในช่องของหนูในไลฟ์ของหนู มันเป็นบริบทเดียวกับสิ่งที่ป้าขึ้นมาพูดไหมคนละเรื่อง มาแก้อะไรทั้งนั้นที่เขาไม่ได้ใส่ร้ายเขาพูดเรื่องจริงมาแก้อะไร ฟังค่ะฟังด้วยใจเป็นธรรมนะคะนะหนูพอดีหนูตื่นพอดีป้าจริงๆหนูหลับอยู่ข้างนอกนะ แหม ฝากถึงกูอีกแล้วอะไรวะโอเคแหละสัญญา FC ว่าจะขึ้นไลฟ์เอาโอเคนะแล้วอย่ามาบอกว่าหนูขึ้นมาด่านะคะนะการนำเสนอสไตล์หนูไม่ได้พูดสุภาพเรียบร้อยอยู่แล้วนะหนูไม่ได้ขึ้นมาด่าป้าแต่หนูแค่ขึ้นมาอธิบายสิ่งที่ป้าแบกแล้วบิดค่ะ